ธรรมบทภาคห้าชราวรรควรรณนาเรื่อง ปฐมโพธิกาลข้อความเบื้องต้น พระศาสดาประทับนั่งณควงไม้โพธิพฤกษ์ทรงเปล่งอุทานด้วยสามารถเบิกบานพระหฤทัยในสมัยอื่น พระอานันทเถระทูลถามจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอเนกชาติสังสารังเป็นต้น ทรงกำจัดมารแล้วเปล่งอุทาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล ประทับนั่งณควงไม้โพธิพฤกษ์เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่อัสดงคตเทียว ทรงกำจัดมารและพลแห่งมารแล้วในปฐมยาม ทรงทำลายความมืดที่ปกปิดปุเพนิวาสยานในปัจฉิมยาม ทรงชำระทิพจักขุ ให้หมดจดแล้ว ในปัจฉิมยามทรงอาศัยความกรุณาในหมู่สัตว์ทรงหยั่งพระญาณลงในปัจจยการแล้วทรงพิจารณาปัจจยาการนั้นด้วยสามารถแห่งอนุโลมปฏิโลมในเวลาอรุณขึ้น ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณพร้อมด้วยอัศจรรย์หลายอย่างเมื่อจะทรงเปล่งอุทานที่พระพุทธเจ้ามิใช่แสนเดียวไม่ทรงละแล้วจึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เราแสวงหาช่างผู้ทำเรือนเมื่อไม่พบจึงได้ท่องเที่ยวไปสู่สงสารมีชาติเป็นอเนกความเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์แน่นายช่างผู้ทำเรือนเราพบท่านแล้วท่านจะทำเรือนอีกไม่ได้ ซี่โครงทุกซี่ของท่านเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วจิตของเราถึงทำปราศจากเครื่องปรุงแล้วพอเราบรรลุธรรมที่สิ้นตัณหาแล้ว แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าข้าหการังกเวสสันโตความว่าเราเมื่อแสวงหาในช่างคือตัณหาผู้ทำเรือนกล่าวคืออัตภาพนี้มีอภินิหารอันทำไว้แล้วแทบบาทมูลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกรเพื่อประโยชน์แก่พระญาณอันเป็นเครื่องอาจเห็นนายช่างนั้นได้คือพระโพธิญาณ เมื่อไม่ประสบไม่พบคือไม่ได้พระญาณนั้นแหละจึงท่องเที่ยวคือเล่ร่อนได้แก่วนเวียนไปไปมามาสู่สงสารมีชาติเป็นอเนกคือสู่สังสารวัฏนี้อันนับได้หลายแสนชาติสิ้นกาลมีประมาณเท่านี้ คำว่าทุกขาชาติปุณปุนางนี้เป็นคำแสดงเหตุแห่งการแสวงหาช่างผู้ทำเรือน เพราะชื่อว่าชาตินี้คือการเข้าถึงบ่อยๆชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะภาวะที่เจือด้วยชราพยาธิและมรณะก็ชาตินั้นเมื่อนายช่างผู้ทำเรือนนั้นอันใครๆไม่พบแล้วย่อมไม่กลับฉะนั้นเราเมื่อแสวงหานายช่างผู้ทำเรือนจึงได้ท่องเที่ยวไป บทว่าทิโถสิความว่าบัดนี้เราตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณพบท่านแล้วแน่นอน บทว่าปุณะเคหังความว่าท่านจะทำเรือนของเรากล่าวคืออัตภาพในสงสารวัฏนี้อีกไม่ได้ บาทพระคาถาว่าสัพพาเตผาสุกาปักคาความว่าซี่โครงกล่าวคือกิเลสที่เหลือทั้งหมดของท่านเราหักเสียแล้ว บาทพระคาถาว่าข้าหกุตังวิสังขตังความว่า ถึงมณฑลช่อฟ้ากล่าวคืออวิชชาแห่งเรือนคืออัตภาพที่ท่านสร้างแล้วนี้เราก็ลื้อเสียแล้ว บาทพระคาถาว่าวิสังขารคตังจิตตังความว่าบัดนี้จิตของเราถึงคือเข้าไปถึงธรรมปราศจากเครื่องปรุงแต่งแล้วคือพระนิพพานด้วยสามารถแห่งอันกระทำให้เป็นอารมณ์ บาทพระคาถาว่าตัณหานังขยมัชคาความว่าเราบรรลุพระอรหันต์กล่าวคือธรรมที่สิ้นไปแห่งตัณหาแล้วเรื่องปฐมโพธิกาลจบ